สาวสวยชาวญี่ปุ่นคนนี้ เธอมีชื่อว่าชิเอรุ โดยเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยหลายครั้งแล้ว และในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยในครั้งนี้ เธออยากที่จะมาลิ้มลองอาหารอีกครั้ง และสัมผัสกับวัฒนธรรมของคนไทย โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะไปไหนและทำอะไรกัน
บ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆ แบบนี้กันด้วยนะครับ
โดยที่เปิดคลิปมาเธอก็ได้สวัสดี และได้แนะนำกับคุณผู้ชมของเธอ โดยเธอมีชื่อว่าชิเอรุ และการเดินทางของเธอในครั้งนี้ เธอได้เข้าร่วมกับทัวร์ของประเทศไทย โดยเธอกำลังจะมุ่งหน้าไปยังอยุธยาเป็นครั้งแรก เธอเฝ้ารอคอยที่จะไปสถานที่ต่างๆของเมืองอยุธยา ซึ่งเธอบอกว่าเธอได้ยินมาว่าเมืองอยุธยาเป็นเมืองที่สวยงามมากๆ เธอจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้ไปที่นั่น เมื่อรถทัวร์ของเธอเดินทางมาถึง เธอก็ได้ขึ้นไปบนรถทัวร์ และหลังจากนั้นก็ได้มีไกด์นำเที่ยวขึ้นมาแนะนำตัว และพูดคุยกับนักท่องเที่ยว และได้แนะนำเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยว เมื่อรถทัวร์เดินทางมาได้สักพัก รถทัวร์ก็ได้จอดให้นักท่องเที่ยวพักเป็นเวลา 10 นาที เธอได้บอกว่ารถจะออกเดินทางอีกครั้งในเวลา 10นาฬิกา40 นาที เธอจึงไปซื้อของและได้เข้าห้องน้ำก่อน เธอไม่รู้ว่าจุดพักนี้เป็นจุดบริการที่ใหญ่ที่สุดหรือไม่ แต่เธอก็คิดว่าจุดบริการตรงนี้น่าจะเป็นจุดบริการที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ต่อมาเธอก็ได้เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ และเธอได้พบเห็นกับสุนัขตัวหนึ่งที่นอนอยู่หน้าประตูของร้านสะดวกซื้ออยู่ และเธอก็ได้ทักทายกับสุนัขตัวนั้นว่า สวัสดีค่ะ เมื่อเธอเข้ามายังภายในของร้านสะดวกซื้อ เธอก็ได้ซื้อของมากมาย และพอเธอซื้อเสร็จแล้ว จากนั้นเธอจึงได้เดินขึ้นไปบนรถทัวร์เพื่อที่จะออกเดินทาง หลังจากที่เธอขึ้นมาบนรถทัวร์แล้ว เธอก็ได้นั่งกินทาร์ตไข่ และก็เครื่องดื่มชูกำลัง หลังจากที่เธอได้กิน เธอก็บอกว่ามันอร่อยมาก หลังจากที่กินเสร็จได้ไม่นาน รถทัวร์ของเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ตลาดรถไฟแม่กลอง ที่อยู่ใกล้กันกับสถานี เธอบอกว่าที่ตลาดแห่งนี้มีผักผลไม้และอาหารมากมาย และยังมีผู้คนที่หนาแน่นอยู่ข้างรางรถไฟด้วย เธอถึงกับทึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ เมื่อเธอเดินดูอยู่นั้น เธอก็ถึงกับต้องตกใจ เมื่อเธอไปเจอกับปลาดุกที่ยังสดๆอยู่ ในขณะที่เธอกำลังเดินไปเลือกสินค้าอยู่นั้น ก็ได้มีรถไฟขบวนหนึ่งผ่านมาพอดี เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เห็นรถไฟ หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปที่สถานีต่อไป และเธอก็ได้ไปเจอกับร้านขายมะพร้าวแห่งหนึ่ง ซึ่งมีราคาลูกละ 40 บาท และพ่อค้าก็ได้ชวนเธอไปชิมน้ำตาลมะพร้าว เธอบอกว่าก็อร่อยดีนะ และก็แปลกดีด้วย หลังจากนั้นเธอก็ได้ไปสั่งกาแฟ นั่นก็คือ coconut latte ซึ่งเป็นกาแฟที่มีส่วนผสมของมะพร้าวอยู่ เมื่อกาแฟมาเสิร์ฟเธอจึงได้ลองชิม และเธอบอกว่ามันอร่อยมาก เธอไม่คิดเลยว่ากาแฟจะสามารถเข้ากันกับมะพร้าวได้ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปจุดมุ่งหมายต่อไป นั่นก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก เมื่อมาถึงยังตลาดน้ำแล้วเธอก็ได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ และเธอก็ได้ขึ้นเรือเพื่อชมรอบๆตลาดน้ำแต่ในขณะที่ขี่เรือได้สักพัก เธอถึงกับต้องตกใจ เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเล่นอยู่กับงู เมื่อผู้ชายคนนั้นมองเห็นเธอ เขาจึงได้ถามกับเธอว่า อยากจะลองดูไหมล่ะ เธอจึงหัวเราะ และก็ได้บอกว่าไม่ แล้วเธอก็ได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆ เธอบอกว่าเธอรู้สึกสนุกมาก และตื่นเต้นสุดๆไปเลย เมื่อเธอนั่งเรือชมรอบๆเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมากิน ซึ่งเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ไกด์ของเธอได้แนะนำ เธอจึงได้ซื้อมากิน แล้วเธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมาก และข้าวเหนียวมะม่วงแต่ละสีก็มีกลิ่นที่หอมแตกต่างกันไป เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปเดินดูสินค้าต่างๆ และเธอก็ได้ไปซื้อผ้าถุงในราคา 300 บาท หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปซื้อของอย่างอื่นต่อ เมื่อเธอซื้อของเสร็จแล้ว เธอก็ได้ไปขึ้นรถ และเธอก็ได้กินขนมเบื้องที่เธอซื้อมา จากนั้นเธอก็ได้ลองกินขนมเบื้อง พอเธอได้กินแล้ว เธอก็บอกว่ามันหอมและอร่อยมาก หลังจากนั้นไกด์นำเที่ยวก็ได้บอกว่าจะพาไปจอดรับประทานอาหารเที่ยง เธอจึงได้ลงไปรับประทานอาหารที่ร้านครัวคุณย่า เธอได้สั่งเบียร์มาหนึ่งกระป๋อง และผัดกะเพราไข่ดาว เมื่อได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ มันมีกลิ่นที่ไม่แรงเกินไป ต่อมาก็ได้มีแตงโมมาเสิร์ฟให้กับเธอ และเธอก็ได้กินแตงโม เธอบอกว่าเธอชอบแตงโมมาก เธอไม่เบื่อเลยที่จะกินมันทุกวัน เพราะมันอร่อย และเธอก็ได้หยิบของหวานอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในจานขึ้นมา เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันมีรูปร่างเหมือนกับมะเขือเลย และก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งนั่นก็ทำให้เธอสงสัย หลังจากที่เธอได้ลองกินดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ พอกินเสร็จเจ้าของร้านก็ได้ขอบคุณ และเธอจึงได้ถามกับเจ้าของร้านว่าที่อยู่ในจานผลไม้นี้มันคืออะไร เจ้าของร้านจึงได้ตอบกับเธอไปว่ามันคือลูกชุบนั่นเอง ต่อมาเธอจึงได้เดินทางไปที่วัดพระมหาธาตุซึ่งเป็นวัดสำคัญทางพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นเจดีย์ที่เคยหักเนื่องจากมีการลุกรานของกองทัพพม่า ปัจจุบันเหลือแต่เจดีย์และกำแพงที่ถูกทำลาย เธอบอกว่าเธอมาถึงที่อยุธยาแล้วดังสมปรารถนาของเธอ หลังจากนั้นเธอจึงได้เดินทางเพื่อที่จะไปขี่ช้าง 7 นาทีในราคา 200 บาท ซึ่งเธอบอกว่าการขี่ช้างไม่ได้รวมอยู่ในทัวร์ครั้งนี้ แต่การขี่ช้างผู้เข้าร่วมทัวร์ของเธอเต็มใจที่จะมาขี่เอง เมื่อเธอได้ขึ้นไปบนช้างแล้ว เธอก็ได้ถามกับช้างว่าสบายดีไหมหนักไหม และเธอก็หัวเราะ เธอบอกว่ามันสนุกมากๆ และมันทำให้เธอตื่นเต้นสุดๆ และสถานที่ต่อไปที่เธอกำลังจะเดินทางไปนั่นก็คือ วัดพระศรีสรรเพชญ เมื่อเธอเดินเข้าไปไกด์ก็ได้แนะนำกับสถานที่ต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยว หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปไหว้พระ และได้เดินดูรอบๆ และเธอก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เธอบอกว่าสถานที่นี้ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก เธอรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาหนึ่งครั้งในชีวิต และเธอก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพท้ายคลิปเธอได้เล่าความประทับใจ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ เธอบอกว่าเธอได้เดินทางไปท่องเที่ยวคนเดียว แต่ยังมีเพื่อนอีกหลายคนที่เดินทางไปกับเธอด้วย ดังนั้นคุณไม่ต้องลังเล ไกด์จะเป็นคนบอกทุกอย่างและแนะนำทุกอย่างให้กับพวกคุณ เธอบอกว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้ มีทัวร์นำเที่ยวที่ดีมาก และเธอก็สนุกมากๆ และก็มีความสุขและประทับใจที่สุด นั่นทำให้เธออยากที่จะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เอาละครับสำหรับเรื่องราวของเธอก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็ช่วยกันคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ